สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ขคบรักสูกทุก่านเนาะนมืนน่อกี้มาพบก,กับเฮาคือก้าวที่สองสาวปอหวยางหนึ่งพี่น้องกับวันรมที่หนาวแห้งเนาะมืนอกี้ลมหนาวแห้งขนาดวันที่คนลมหนาวแห้งขนาดน่น้องเมื่อนี้สาวแมงปอกบสีมาเห็ดภารกิจหนึ่งเนาะพี่นอ้นนงอ,นอ,นองคือจีไปเอาเขาไปสีขึ้นเล่าเนาะไปตักเอาเขาไปตักเอาเขาไปสีแบบคือแบบ บแมนแบบว่าสีสร้างเพื่อความดังเนอะพี่น้องคือแบบว่าถ้าเกิดมือใดมือนึงเบาพื้นห้าเนอะเกิดมือใดมือนึงสาปโปอเพื่อนสปอบมีผู้ช้ายหแมนบอกอ่ะปอก็ต้องเหตเองแมนบอกพี่น้องขันซีให้แม่เพื่นก็ขึ้นสิบวัเนอะปอก็ต้องแบบปอก็ต้องแบบไอ้อยังเลก็ต้องแบบเทียดเอา,ามียน,นเนาะ ก็ต้องแบบเหตุเองบมดทุกอย่างนะพี่น้องเพราะว่าที่ผ่านมาปอกับบริมีผู้ชายเนะาะเขาครัวเพื่อนตาปอกบ,บุรีมีผู้ชายจนมาได้พอนี่นแหละเนาะกึ้เพื่อนจังได้เป็นอันผู้นำเพื่อนก็ได้เหตุทุกอย่างคือไม่น,มนี่เพื่อนกับไปอยู่พี่นอ้องเพราะเพื่อนไปประชุมเนาะอยู่ในหมู่บ้านเพื่อนประชุมคอยก็เลยแบบเขาอาสาม่เนี่คอยสีขึ้นไปตักเขาเองแล้วกันจะเอาไปซีเองนาพี่น้อง <laughs> บดีแบบเหตุเผื่อ ความดังหรือ اث, อีหย่างหรือว่าดรามมาอีอย่างเดินพี่น้องโอเนาะแบบคือแบบฟึกเมียนทำเมื่อหนึง่งเฮาบนมีผูซายนะว่าจะไม่ปอ,อกะบุโหยสิยกได้หรือโอเนาะกะหนาีิได้ยังมั้งก็เห็ดเมียนอะไรพี่น้องเพื่อจำเป็นนอกมือได้มือหนึ่งกนะัไปพี่น้องตามไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะอันนี้ก็สิเป็น <of S 1> เล<ร>่าเฮาเองอะไรพี่น้องอยู่กับแม่เนาะเด็กๆก็ไปโรงเรียน ปุ้ยมีหนูอยู่บ่บหนูหนวัดกระโจมเลยมันเข้ากินเข้าป้าวิาชิก็สิมีเดินเลาะไปห่างหเออห่างได้ไล้หนูเขินไปเลยพี่น้องเนี่ยคอยกินสิเขินไปเปิดกุญแจเนาะนี่น้อพี่น้องเข่าซาเมงปอกับบัลายคือคนอื่นเนาะเข่าแค่50าสอบเองเนาะหาซิปสอบ ส่วนที่เป็นกระสอบอันนี้จะเป็นเขาปลูกเด้วยพี่นออ้องเขาปลูกอเมียนปลูกปีหนาท้งเทิงผดิษิใช้ชเป็นตาข่ายนอเพื่อดักหนูหรือว่าหนุกกระจอกเทพพี่น้องลายลายเนาะอยู่เฮือนคอยหลังหยาบหยาถ้าพี่น้องเดี๋ยวคอยชิลงไปตักเข่าเลยเนาะพี่น้องพี่นอ้องตอนนี้ขขเขากเข่ามาเลยอาจจะมืดเลยเด้อวพี่นอ้องมืดมืดเนาะ ให้ชิเข่าได้ฮะให้ชิเข่าได้นั่งก็ตักเข่าดิเบะนั่งตักก็ตักเขา่าตักแต่ตีนนี่คือรถเป็นคล้ายแล้วกันถุงกู เป็นอยู่บ่พี่น้องเราอยู่ทางนี้เด้อมือกล้อง,องมันนี่กรใช่ยยิงแม่เลยเนาะเป็นมือกล้องเล่ขู่เล่ขู่นิ่งตั้งนี่แล้วกะเอาขู่ตัก้งข้างแรกได้หนี่ชิคุินมาตักเขา่าในเหล้า

nhang thì sớm mày thôi thôn phê cái tre chứ phê không ไปกุมๆโอ้ยเขินหน่อยนึงออมันได้พอแล้วแค่ต่อ บอ105ตกมานํานี่ตกเอาตอนนี้ข่อยก็ตกักแล้วล่ะพี่น้องเดี๋ยวไปซิมะมัดเนาะนักเด้อพี่น้องเอ้ยมันขี้ๆเด้อนี่อืม ออตอกกับดิฉันนะ้ำนี่เดี๋ยวหาอีกานกับดิฉันปานทีออ่ไปทำอะไรกัะเต็มเล้า ไมบอกนากระชี้แน่นหรอวนนี้อากระชี้หยกลงเลยเนอง เิอเด้ดเอามานอนลงเต้ยม่หยัวคเขาวาานยอนขึ้นรถนี่เปน็นยังไงนะีว่าสิเว Tað er ikki alt, men tað er จกักเลยตอนนี้เฮาก็ได้เรีนตักเข่าลงมาจากเล่าแล้วเรียบร้อยเลยพี่น้องแล้วก็ใส่เข็นเรียบร้อยเนาะคุณหนึ่งเดี๋ยวเฮาก,ากา็รใส่เข็นไปค้งสีผู้เลย่ยไปสี้ใช่ไหมค่ะไปกันเลยพี่น้องเดี๋ยวจะให้คุณแม่เป็นอันให้เราเอะไปชี้คงตากล้องให้ไปกันเลย ไม่แม่กันไหนเอาที่ร้องไปกันเลย <laughs> chén đủ hết nữa nó đâu Nói chung không nhỉ ตอนนี้ฮอก็มาฮอดบดชีเข่าพี่น้องเนาะงาเลยป้าพี่น้องเข้าไปเลยหลาะบดหัวบลึกไปดลยล่ะแบบไปีอกห้ามนะแกก็ชอบห้ามบวมมองยา tôi đây này. Này, này tăng này. Ừ. Ừ, tăng <laughs> nó. Bọn, Pita tăng nó bẩn 가지อดบ่มีสิโอเคพี่น้องตอนนี้เฮาก็มาฮอดหองสีข้าวนีน่เนาะหงสีขาวบ้านห้ยยางก็สิเป็นแน่นี้แหละพี่น้องเปิ้ลก็ีขาว อันนี้นี่ซีเมนต์บนมีเข่าไหลออกเนาะน,นี่จเจ้าเข่าเจ้าไม่หล่อมั้งเจ้าตัวนเนี่ยเขาซีสอบเดียวเนาะพี่น้องของเขาสอบเข,ข,ข่าเขาแล้วเรียบร้อยกต่มีแต่เมื่อนเนาะแล้วก็มือแรงผูมั้งแล้วซีให้ตอนแรกผมเลยนาะเราจังสิได้มาเอา อาจจะบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเดอ้อตอนเฮามาเอาเข้ากันเนาะสอบหนึ่งผลเอาจักพันนะแม่ฮสีเข้าค่อยแน่นกบเชานี่เด้อสอบหนึ่งเอาห้ำดอกสอบหนึ่งจักพันนะแม่คันแม่นว่าเอาเงินขนะดอ๋อคันแม่นว่าเอาห้ำนี่สอบหนะึ่งเจ็ดพันเนาะกว่ายี่สิบกว่าบาทพี่นะ้อง ก็ยี่สกว่าบาทท้าบอกเอาห้ำเพิ่นกะซีให้ฟรีเนาะเมื่อตอนนี้เขาก็ได้ให้คุณยายไปตากล้องให้บะหูว่วะได้สาใด้เนาะให้เพิ่นโย่ล่อเพิ่นกะโย่บ่ได้น้องแบบยันมันเอียงเลยยันร่มเนาะ อากาศกระลมหน hey. าวแห้งพี่น,ออนออ้องเนาะภาพบอดีบางงามกับขอโทษขอภัยน้ำลายด้วยพี่นออ้องเนาะขอให้ยายเพิ่นถ่ายให้เพิ่นกะ่ายบกเป็นเนาะแต่ค่อยกับโบนีมือกล้องหรือว่าตากล้องเลยพี่นออ้องมา้อดเตีองเขา เข่านั่งพิงพิงแดดโมเมืนพิงไผ่อากาศหนะ้าแล้วก็พากันหนั่งพิงแดด่าวบ้านเฮามีท่านี่แหละพี่นอ้องมา,าทื่ยแล้วคุณยายจะเอามากหัวามาหัวสิวได้หรือเปล่า โอเคพี่น้องตอนนี้เราก็มาหอดเพื่อนแะล้วเนาะแล้วกะ็มีแต่เอาเขาไปป้าไวนะ้แล้วกับภูเหลนะบมาแล้วภูเหละเนอกคนแต่ซีช,ชีให้แต่ว่าตอนไปเอาเขาอาจจะไปถ่ายพีนยพ่น้องเ okay, บิ่งนหรือพี่น้องเด้อโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนะี้สาวเป็นกอคลิปชัยคนเดคลิปเอาไว้เพียรสนีเนาะพอกันคลิปหนาเด้อมาก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดซับสไครต์กดติดตามกดกระดิง่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ซาวปอในคลิปหนาะเด้อพี่น้องเด้อที่เหตุนี้แบบบริแบบอ่ะคอยสั่งกระแสเด้อพี่น้องคือแบบ ฝึกเนาะเผื่อเมื่อได้มนหนึ่งคือว่าวาอะไรว,ว่าพื้นห้ยเนาะเขาบ่ามีผู้ชายเขาก็ต้องเห็ดเองลงมือเองพี่น้องคอยยังบบเป็นอย่างเดียวคือไทยนายขัานไทย,ย,ยนาเดียวคอยบ่เป็นอาฬิพี่น้องคอยขี่รถไทยโบเป็นเนาะคอยบ่กล้าคอยย่านพี่น้องเลยแต่ว่าบ่แน่เมื่อได้มาหนึ่งเขาอาจจะฝึกได้ก็ได,ได้เด้เผื่อไจ้สอยเวียกงานของพ่อแม่อะไรเนาะ แต่ส่วนมุก็ะซอยพอได้อยู่ซอยพอได้อยู่หน่อยหนึ่งเนาะแต่ทิงหลายโอเคพี่น้องไปละพี่น้องสวัสดี